สรุป quest หมุนเสากิจกรรมวันแห่งความรักมีอะไรบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็วันอังคาร Day เริ่มแล้วนะฮะ เริ่มตอน สิบโมงนะ นี่ก็จะเสียเที่ยงแล้วครับนะฮะเพิ่งมีเวลาทำคลิปนะฮะไปเคลียร์งานอยู่นะครับ ก็ Valentine Event นะฮะเริ่มไปแล้วเมื่อวานผมก็สรุปคร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็จะ กิจกรรมจะมีวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับผมแล้วก็จะมี Exclusive Field Research หรือว่า งานวิจัยหรือว่า quest ที่หมุนได้ตามเสานะครับ คือใครอยากได้ตัวไหนเนี่ยจะได้รู้นะฮะ ก็จะมีอ่า อ่าอะไรอะ ได้หัวใจนะฮะจาก buddy สาม นะฮะสามหัวใจนะฮะ reward ก็จะเป็นพิคาชูกับอ่า อี วี นะครับ แล้วก็ win a raid นะฮะ ก็คือชนะ raid หรือว่าตีบอสชนะเนี่ยนะครับ ก็จะได้ไอ้ผีน้ำเนี่ยทั้งตัวผู้ตัวเมีย นะฮะสุ่มมา แล้วก็ make ห้า great curve ball throw in a row ก็คือโยนบอลโค้ง ห้า ครั้งต่อเนื่องนะฮะ in a row ก็ต่อเนื่อง นะฮะห้ามหลุดเลยนะฮะ ก็คือต้องเข้า great นะโยนบอลโค้งเข้า great ห้าครั้งจะได้ อ่า อะไรนะสปินด้าอ่าสปินด้าหรือหมีมึนเนี่ยนะฮะที่เป็นรูปหัวใจนะฮะแล้วก็ shiny เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะฮะหัวใจเป็นสีเขียวและหัวใจแตกนะฮะ แล้วก็ use ห้า berry to catch Pokemon ก็คือโยนเบอร์รี่ให้โปเกมอนก่อนจับนะครับ อันเนี้ย สามารถโยนทิ้งได้เลยนะฮะโยนแล้วก็ออกโยนแล้วก็ออกเงี้ยก็ได้นะครับ ไม่ต้องจับก็ได้นะครับ ก็จะได้เร้ามานะฮะ แล้วก็จับโปเกมอนห้าตัวจะได้ Love Disc นะฮะหรือปลาหัวใจนะฮะ แล้วก็จับ Love Disc ยี่สิบตัวแม่เจ้านะฮะ จะได้อโรโมโมรา <laughs> นะตัวนี้ นะเออต้องจับ Love Disc ห้า ยี่สิบตัวเลยนะไม่ไหวนะ <laughs> นะฮะหนักเกิน นะฮะแล้วก็เมื่อเราทำ quest นะฮะโปเกมอนที่เราจับได้จาก quest เนี่ยจะอยู่ที่เลเวลอ่าสิบห้า นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าตัวไหนตัวร้อยนะฮะถ้าเป็นพิกาจูนะฮะ จะเป็นสี่ศูนย์สองนะฮะตัวร้อยนะฮะถ้าเป็นอีวีจะเป็นสี่ห้าเก้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Love Disc จะเป็นสามหกห้านะฮะ เราจะเป็นสองสามหนึ่งนะฮะตัวร้อยนะฮะ อ่าฟิลิสนะครับทั้งสองตัวเลยตัวผู้ตัวเมียนะฮะเหมือนกันนะฮะไม่ต่างกันต่างกันแค่สีอะนะ ก็จะเป็นห้าสามเก้านะฮะตัวร้อยนะฮะ ไอ วี ร้อย แล้วก็อาโรโมโมล่านะครับเก้าสองเก้าสปินด้าก็ห้าสองสามนะครับผมอ่ะอันนี้เป็น quest ที่ได้จากการหมุนเสา นะครับผม แล้วก็นอกนั้นนะฮะก็จะมี อ่าเป็นอะไรนะ challenge นะฮะที่ให้เราไปจับโปเกมอนตามที่เขากำหนดนะครับ ก็จะมีไอปลาหัวใจนะฮะวูแบทนะฮะพัสเซลแล้วก็โวบีนะครับ จะได้ เอ็กซ์ พี สองพัน Stardust สองพัน แล้วก็เนี่ยฮะผีน้ำนะฮะ อันนี้ก็จะได้ห้าสามเก้าเหมือนกันนะตัวร้อยนะฮะ แล้วก็ challenge ที่สองนะฮะก็จะปลาหัวใจเหมือนกันนะฮะแล้วก็ ไอไอหมาหล่อเนี่ยนะฮะ <laughs> นะฮะ ไอฟูฟูเนี่ยนะครับ ก็เป็นร่างธรรมดานะแล้วก็ไปพัฒนาร่างเอ้ยไปไปเปลี่ยนร่างได้นะฮะแล้วไมนั่น นะอิลูมิสนะฮะจะได้ เอ็กซ์ พี สองพัน Star สองพัน แล้วก็ได้จับผีน้ำตัวเมียตัวเมียนะฮะ เออ นะฮะก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือข้อมูลจากเอ่อ Legend Lima นะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับก็ตัวนี้นะน่าจับมากเลยนะฮะไอ้เจ้าผีน้ำเนี่ยไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียนะไป พี วี พี ได้เก่งทีเดียวเชียวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับข่าวสั้นๆสวัสดีครับผม